ธนาคารทิสโก้นะครับเปิดแคมเปญเงินฝากพิเศษนะครับมีทั้งแบบ สิบเอ็ด เดือนและ แปด เดือนนะครับโดยเงินฝากประจำพิเศษ สิบเอ็ด เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็เงินฝากประจำพิเศษ แปด เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเลือกฝากได้เลยนะใครชอบแคมเปญไหนนะครับอยากจะฝากนานอยากจะฝากสั้นนะครับลองดูนะครับวงเงินการฝากตั้งแต่ ห้าแสน บาทขึ้นไปสำหรับบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเข้าสู่ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับไปดูรายละเอียดกันเลยเงินฝากประจำพิเศษนะครับแปดเดือนและ สิบเอ็ด เดือนขั้นไม่มีการกำหนดขั้นสูงนะครับขั้นต่ำเพียงแค่ฝาก ห้าแสน บาทนะครับขั้นสูงคุณจะฝากร้อยล้านก็แล้วแต่คุณนะครับเงื่อนไขหลักเจ้าของบัญชีต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยเท่านั้นการฝากนะครับจำนวนเงินขั้นต่ำในการฝากเงินนะครับ ห้าแสน บาทไม่จำกัดจำนวนเงินฝากสูงสุดนะครับและการฝากเงินสดหรือเช็คของธนาคารทิสโก้ณสาขาของธนาคารทิสโก้ยกจะยกเว้นค่าธรรมเนียมเรียกเก็บนะครับในการฝากข้ามเขตนั่นเอง การถอนนะครับสามารถถอนได้ที่สาขาของธนาคารโดยจะต้องถอนเต็มจำนวนของงวดการฝากในแต่ละงวดนะครับการถอนเงินสดตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปจะต้องแจ้งธนาคารให้ทราบล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันทำการ การฝากเงินต่อเมื่อครบกำหนดนะครับเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากและลูกค้าไม่แจ้งความประสงค์ในการถอนเงินหรือไม่มีคำสั่งอย่างอื่นใดให้ถือว่าลูกค้าตกลงให้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นประเภทเงินฝากประจำสามเดือนนับตั้งแต่วันที่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามที่ธนาคารประกาศไว้นะครับเป็นเงินฝากประจำระยะเวลาฝากสามเดือนอัตราดอกเบี้ยนะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากการคำนวณดอกเบี้ยคำนวณจากยอดเงินฝากนะครับจนถึงครบระยะเวลาการฝากค่ารักษาบัญชีจะไม่มีนะครับ ข้อควรระวังนะครับต้องระวังในเรื่องของการถอนนะหากถอนก่อนครบกำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยดังนี้นะครับกรณีที่มีการถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับระยะการฝากจริงในอัตราดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ การถอนเงินฝากก่อนระยะเวลาการฝากสามเดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่เริ่มฝากธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยนะเว้นแต่เป็นการถอนเงินก่อนครบกำหนดเพื่อเปลี่ยนการฝากเป็นบัตรเงินฝากหรือนำมาใช้เป็นหลักประกันในการกู้เงินหรือกรณีเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์อื่นที่กำหนดไว้ของธนาคารและในกลุ่มของธนาคารทิสโก้นั่นเองนะครับอันนั้นก็สามารถที่จะทำได้นะนอกนั้นจะทำไม่ได้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในประเด็นนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของบัญชีเงินฝากประจำนะครับสิบเอ็ด เดือนให้อัตราดอกเบี้ย สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แปด เดือนให้อัตราดอกเบี้ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือกได้เลยใครเป็นสายฝากเงินนะครับฝากประจำก็ลองดูนะครับ ก่อนจากการขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารทิสโก้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะครับ Tisco Contact Center ศูนย์ สอง หก สาม สาม หก ศูนย์ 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 นะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิสโก้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะแต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัวอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุนหนึ่งนะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณหนึ่งปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็บเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือหนึ่งความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับต่อมานะครับหุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับหุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของอาการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางผลตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้นมันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดหนึ่งนะความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้นเท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งทั้งที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขายนะขายก็ได้กำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นเป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะมันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ